สู้โควิด -19 ดูแลสุขภาพอนามัยป้องกัน 1. หน้ากากอนามัย 2. ล้างมือให้สะอาดด้วยแอลกอฮอล์เพื่อสุขภาพอนามัยสำหรับมือ 3. เว้นระยะห่าง 2 เมตร กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขโทร 1422 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาว คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ของชาวลัคนาราศีกันย์ นะครับโดยดวงชะตาว่าตลอด ทั้งเดือนนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้อาจารย์ก็ต้อง เตือน คุณไว้ก่อนนะครับนะระมัดระวังไว้นิดนึงทำอะไรโดยความไม่ประมาท ก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้ในวันที่ 1 2 3 4 พฤษภาคม 63 อันเนื่องด้วยดาวพระอาทิตย์นะครับจะโคจรทับกับดาวมฤตยูพอดีเป๊ะเลยนะ ให้ระมัดระวังนะครับ อุบัติเหตุเลือดตกยางออกฟืนไฟ นะการเจ็บป่วยไม่สบายต่างๆ การถูก ติฉินนินทาว่าร้าย การใส่ร้ายนะฮะจากคนชั้นต่ำ ให้ระมัดระวังอาจมีเรื่องขุ่นใจ ทำคุณบูชาโทษ นะครับ โดยเฉพาะคนที่ดวงไม่ดีเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับถ้าใครดวงดีเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอกนะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวไว้เป็นการดี อาจารย์ก็มีพระคาถาดีๆมาให้ นะเพื่อเป็นการป้องกันภัยแคล้วคลาดต่างๆ เสริมในเรื่องของโชคลาภ เป็นพระคาถาที่ครอบจักรวาลเลยนะครับ ก็จะบอกชาวราศี กันนะแล้วก็ทุกๆราศี นะครับ ก็คือ นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะปะกสานะชาริติมะอาอุพุทโธพุทธังนะกันตังอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะอุทังอันโทนะโมพุทธายะสาธุ นะครับ บทสวดพระคาถานี้คุณจะสวด1จบก็ได้3ก็ได้9ก็ได้ นะครับ หรือสวดก่อนนอน หรือถ้าคุณเดินทางไปข้างนอกเดี๋ยวคุณกลับมาคุณไปเจอลมพัดลมเพอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ให้คุณนำตักน้ำมา1ขัน นะครับแล้วก็สวดพระคาถานี้เป่าไปที่น้ำให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง นะก็จะสลายเคราะห์ นะครับล้างสิ่งไม่ดีต่างๆให้หมดไป นะจะเกิดความเป็นมงคลเกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณนะ ชาวราศีกันนะครับคุณจะมีความอึดอัด ทุกข์ใจ นะครับมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ การเสี่ยงโชคหรืออบายมุขต่างๆ ก็ขอให้พอประมาณนะครับ ในด้านการเงินควรใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น นะครับให้สวดมนต์ไหว้พระและอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ด้วยจึงจะดีในเดือนพฤษภาคมของชาวราศี กัน เป็นสำคัญ นะครับ คุณจะต้องมีความรักมีความกตัญญูต่อผู้ใหญ่ต่อบิดามารดาถึงจะดีใครไม่กตัญญูต่อบิดามารดาชีวิตจะพบกับความวิบัติ นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องกตัญญูเป็นการดี นะครับในดวงชะตาของคุณรู้คุณคนไว้นะ จากอิทธิพลของดาวที่จะโยกย้ายราศี ใน เดือนนี้นะครับก็จะมีดาวพระอังคาร ดาวอังคารเนี่ยจะย้าย ตั้งแต่วันที่1เลยนะครับพฤษภาคม63เวลา 8:03 น.อังคารเป็นอุจจาภิมุข นะอยู่หน้าอุด1ตำแหน่งนะครับจึงทำให้เป็นคนที่คิดอะไรได้ยาวไกลคิดรับหน้าคนอื่นเสมอ นะอังคารเป็นสัจจะแล้วก็เป็นมรณะมาตกอยู่ภพอลิ นะครับในช่วงนี้สหชาเป็นอลิเนี่ยไม่ค่อยดีเพื่อน นะครับเพื่อนเป็นศัตรู นะในดวงชะตาของคุณช่วงนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง เพื่อนอาจจะไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับ เพื่อนหรือคนรอบข้างไม่มีความจริงใจกับเจ้าชะตาเท่าใดนัก นะครับและไม่ค่อยชอบเจ้าชะตาด้วย ถ้าหากมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาคบหาสมาคมนู่นนี่นั่นสักระยะหนึ่ง นะครับก็มักจะมีความขัดแย้ง นะแล้วก็มีปัญหาเป็นศัตรูกันในที่สุด นะครับใน เกี่ยวข้องกับเพื่อน ในช่วงระยะเวลานี้ และปัญหาอุปสรรคต่างๆส่วนใหญ่นะ จะมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับของชาวราศีกัน นะแต่ปัญหาเรื่องร้ายๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่กระทบนะครับหรือไม่ค่อยมาถึงเจ้าชะตา ช่วงนี้ถือว่าให้คุณควรทำบุญไว้เป็นการดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยจะเดิน หน้ามนเดินมน ดาวเดินมนหมายถึง การโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ ช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังบ้างนะณจังงังคือไม่เดินไม่รู้จะเดินไปไหน นะครับ เป็นจุลจักรไปอยู่ที่นวางของดาวศุกร์ซึ่งเป็นนวางของตัวเองจึงทำให้ดาวมีพลังพละกำลังเป็นของตัวเอง ที่ดีในดวงชะตาและเป็นเทสตีแห่งฤกษ์ นะครับกระดุมพระอยู่ในภพกัมมะเนี่ยหมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์การลงทุน ในกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง นะชาวราศีกันคุณจะลงทุนอะไรครับ นะในดวงชะตาอันนี้ก็เป็น เรื่องของคุณเนอะ <laughs> ในดวงชะตา แล้วก็เครดิตนะครับเพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาเนี่ย ส่งผลให้มีเกณฑ์การติดต่อเจรจามอบหมายในด้านการงานแก่เจ้าชะตา นะครับเจ้าชะตาจะมีความสุขจากการทำงาน นะครับและจะมั่นคง นะมีความมั่งมีสีสุขมีความมั่นคงที่ดีด้วยพละกำลังความสามารถของตนส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะครับเขาเรียกว่าความสำเร็จเนี่ยวิ่งมาหาในเรื่องงานของคุณเลยแสดงว่าเครดิตคุณดีมาก นะครับ งานที่คุณทำอยู่เนี่ย นะเครดิตวิ่งมาหาคุณ ถือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีภาษีที่ดีนะ จะมีความสำเร็จนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วเป็นโจโรแห่งฤกษ์นะครับ โจโรแห่งฤกษ์คือการจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณรู้เท่าทันคนจะต้องฉลาด นะครับไม่ใช่ว่า เป็นโจรไม่ใช่นะต้องวางแผนต้องคิดให้ดี นะเพราะเป็นโจโรแห่งฤกษ์ย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม 2563 เวลา 11:03 น.นะครับดาวพุธเป็นดาวเจริญภพ ตนุและเป็นกัมมะในดวงชะตา ไปอยู่ในภพสุภะ แต่โดยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทนะเจ้าชะตาจะพยายามสร้างเครดิตความน่าเชื่อถือในสังคม นะครับแต่เพราะคำพูดของเจ้าชะตามักทำให้เกิดปัญหาอยู่ตลอดด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาไว้นิดนึง นะครับส่วนเรื่องอื่นไม่ได้มีปัญหาใดๆมากมาย นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยจะไปมุ่งไปหาความสุขความสำเร็จ ความสุขในตัวเอง ในดวงชะตาและในเรื่องงานก็ดีด้วยครับ นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับเขาเรียกว่าการงานเนี่ยวิ่งไปหาความสำเร็จต่างคนต่างวิ่ง <laughs> หัวชนกัน ยังไงก็ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเขาเรียกว่างานหรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่นั้น นะครับทำให้มีเครดิตความน่าเชื่อถือในหมู่สังคมคนทั่วไป นะครับจึงทำให้เจ้าชะตาเกิดความสุข นะและความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะจะย้ายในวันที่ 14 พฤษภาคม 63 เวลา 19:03 น.อาทิตย์ก็เป็นโจโรเป็นอุจาภิมุข นะอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในภพสุภะเนี่ย ความเสียหายต่างๆนะครับเมื่อแก้ไขให้ผ่านพ้นไปแล้ว ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่ยอมรับในสังคมคนทั่วไป นะครับเขาเรียกว่าเรื่องเนี่ยชอบวิ่งวิ่งมาหา นะแล้วก็ให้ระมัดระวัง เรื่องซุบซิบนินทาเมาแตกนิดนึง เขาเรียกว่าความเสียหายนั้นเนี่ยทำให้คุณเกิดชื่อเสียง แล้วคุณจะชื่อเสียงแบบไหน นะเพราะฉะนั้นคุณก็ไประมัดระวังไว้ด้วยนะครับบางคนอาจจะ เดินเพลินๆตกท่อดังขึ้นมาเนี่ยไม่อยากเป็นแบบนั้นใช่ไหม บางคนก็อาจจะแบบว่าคนอื่น แก้ไขปัญหาไม่ได้นะคุณเข้าไปแก้ไขความเสียหายในสิ่งนั้นทำให้คุณเกิดชื่อเสียงก็ได้ ของชาวราศีกัน นะครับ ต่อมาคือดาวพุธดาวพุธก็จะเดินมนเหมือนกัน นะครับเป็นเกษตรนะตั้งแต่วันที่25 พฤษภาคม 63 เวลา 14:53 น.ดาวพุธเนี่ยเราก็มาอยู่ในภพกัมมะเป็นเกษตร ในช่วงนี้วันๆคุณจะทำแต่ในเรื่องงานเรื่องการ นะครับตัวเองนี่จะวิ่งไปหาในเรื่องงาน นะหรือไปสมัครงานก็ได้หรือเจ้าชะตาจะใส่ใจ นะครับในการทำงานมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เลย นะครับ งานคุณก็จะมีความมั่นคง ที่ดีด้วยนะครับเจ้าชะตาจะมีงานหรือสิ่งที่รับผิดชอบมาก มีความมั่นคงมีความสำเร็จในอาชีพการงานและมีโอกาสได้รับ สิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วย ของชาวราศีกันนะ ต่อมาคือพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่ 7 พฤษภาคม 63 เวลา 17:59 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ไหน เงินครับ แหม เงินจริงๆเลยนะในช่วงนี้ของชาวราศีกัน ได้เงินครับยังไงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะได้เงิน และพระจันทร์ดับก็คือในวันที่ 23 พฤษภาคม 63 เวลาเที่ยงคืน 39 นาที ในช่วงนี้อยู่ในภพสุภาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเครดิต ความน่าเชื่อถือของคุณนิดนึง นะอาจจะมีปัญหา นะครับอุปสรรคบ้างของชาวลัคนาราศี กันนะ ดวงชะตาในเดือนนี้นะครับโดยสรุปเนี่ยชาวราศีกันเป็นระยะเวลา นะครับเป็นระยะชีวิตที่ปกติ เขาเรียกว่าไม่มีเคราะห์ ไม่มีลาภ นะครับเท่าใดนักในดวงชะตาของคุณเสมๆนะ แต่ นะครับ มีเรื่องร้อนใจทั้งนั้น นะครับ บางครั้งเนี่ยนะเรื่องมันยังไม่ทันเกิดขึ้นเนี่ยคุณคิดไปก่อนแล้วในเดือนนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับในดวงชะตา ทำอะไรเนี่ยนะ ของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานหรือการเริ่มต้นสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยมันจะดี พอหลังๆเนี่ยมันจะเพลาลง นะครับหมายถึงแรกๆเนี่ยทำแล้วก็ดีประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภพอหลังๆมันก็จะเสื่อมลงไป นะครับ ในช่วงนี้คุณก็เขาเรียกว่าทำคุณคนไม่ขึ้นด้วย ก็อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากนัก นะครับ คนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจที่จะต้องใช้คำพูดเยอะๆ ถือว่าดีนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ แต่ถ้าหากใครจะแต่งงานในเดือนนี้ นะ เขาเรียกว่าเป็นเพียงแค่พอใช้เท่านั้น นะครับ หาความสุขไม่ค่อยได้ นะ ชีวิตอยู่ในระดับกลางๆ ถ้าในด้านความรักของชาวราศีกันนะ โอเคนะครับ อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์ โดยภาพรวมๆนะของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะ สั่งซื้อนะ แอลกอฮอล์ล้างมือ นะครับ เพื่อสุขภาพอนามัยสำหรับมือเนี่ยก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อาจารย์จะขึ้นให้ นะครับ คุณก็บอกว่าติดต่อเห็นมาจากช่องหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะ ก็จะมีส่วนลด ราคาให้พิเศษนะครับ ในการ สั่งซื้อเจลแอลกอฮอล์นะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ